ก็สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน วันนี้ผมอยู่กับคนดีฟิชชิ่ง ก็จะพาไปตกเบ็ดนะครับ ไปกันเลย เป็นสวนหน้าบ้านของผมเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับ แล้วก็เดินมา หน้าบ้านก็จะเป็นเหมืองนะครับ แล้วก็จะจัดกันตรงนี้แหละ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเลย แลวิวกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นหมายธรรมชาติ หน้าบ้านนะครับ เป็นปลาธรรมชาติ หมายธรรมชาติ เดี๋ยวผมว่าตรงนี้น่าไม่เท่าไหร่แล้ว เราก็ดูหมายไปนะครับ วันนี้ผมก็ใช้เบ็ดของเซอร์นะครับ แล้วก็ใช้รอกวิว่า FT 200 สาย PE แล้วก็กบยางนะฮะ กบยางไซส์ใหญ่ มีหางงุ้งลิงนะครับ ก็ไปกันเลย แถวนี้นะครับ ไม่ไปไกลเท่าไหร่เพราะว่าขี้เกียจนะครับ ก็หาหมายแถวๆนี้แหละ ก็น่าจะมีอยู่บ้างนะครับ ไปกันเลย ตัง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  ตรงนี้ก่อนเลย ตีไปเลยนะครับ เหยื่อนี้จะเป็นกบยางนะครับ มีลูกถ่วงด้วย น้ำหนักประมาณ 9.9 กรัมนะครับ นะ รอกวิว่า FT 200 ตัวนี้ก็ลื่นนะครับ ตีเหยื่อได้ไกลนะครับ ลื่นมาก เนี่ยครับ ตรงนี้ก็น้ำมันตื้นนะครับ ก็จะไปหาหมายลึกๆกันหน่อย ไปเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ หมายต่อไป
ชิบหายแล้วพี่น้องเอ๋อ
ลมพัดครับพี่น้อง
ไปตีเราตรงนู้นนะพี่น้องเอ๋อ
ขอโทษครับ ผิดพลาดทางเทคนิคครับ
ชิบหายแล้วพี่น้องเอ๋อ อ๋อ ไม่ชิบหาย ไม่ชิบหาย
ผมหาย
ขออภัยในเสียงคำหยาบด้วยนะครับผม โอ้ เราจะไปที่ต่อไปกันนะครับผม
ตังตังตัง
เดี๋ยว สต็อปก่อน ทุกคน ถ้าคลิปนี้ถึง 10,000 ไลค์เนี่ย กระเป๋าเนี่ย <laughs> ผมจะปั่นรถถีบไปเลย
ครับ สมมติถ้ามี 10,000 ไลค์ 10,000 แชร์ 10,000 คนติดตาม ตามมาเลยนะครับ เดินนะ ผมเดิน
ตั้งเดิน ตั้งปั่นรถถีบนะครับผม
นะครับ แล้วก็ไม้ลองสักไม้นะครับ
พุ่มไม้ต่อไปนะครับผม
ไม้นี้ไม้เดียวก็พอนะครับ
ปัง โอเคนะครับไกลเป็นพอสมควรนะครับผม
ตีกลับมาเลยนะครับ
ประเดี๋ยวนะครับเราจะไปเดินถึงนู่นนะครับมันจะมีจุดต่อไม้หลายหลายจุดนะครับผม
ไม้ที่สามแยกตรงนั้นนะครับ ตอนนี้
ครับผม
ก็ มี ชาวบ้านนะครับบอกว่ามีปลาอยู่นะปลาช่อนปลาดุก ไซส์ใหญ่ๆก็มีนะ
ครับมีแต่ปลานะครับไม่มีนะครับไอเหลือม
ตอนนี้ก็จะ บรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนๆนะครับ
<laughs> ร้อนนะครับ
เวลาประมาณ ตีเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเลยให้ก่อนครับผมประมาณตี 11หรือเที่ยงนั่นเองนะครับผม
ประมาณเที่ยงๆนะครับเรามาจบกันวันนี้ บรรยากาศก็ร้อนๆหน่อยแล้วก็มี ลมพัด เรื่อยๆนะครับ
ครับผมเจอตักทายครับผมเจอตักทายได้
อยู่แล้วนะจ๊ะได้แล้วครับ FC
FC พี่น้องชาวเมืองใต้
หมายนี้ร่มๆนะครับหมายนี้
<laughs> หมายนี้ล้มๆครับผม
ตีไกลนะครับรอบนี้ไกลมาก
นี่ครับพี่น้องเหอมาติดตรงนี้แล้วล่ะโอ้ย อ๋อนู่นลงไปใต้ล่างแล้ว
อ๋อหยุดไม้นะครับหยุดไม้หยุดไม้
มาไปแล้ว
เมื่อกี้ตีได้ไกลมาก เดี๋ยวกบยางลูกกบยางมีตังไหมนี่
อ่า เกิดปัญหาใหญ่แล้วครับผม
หรือวะ อ๋อ กบยางมันกลับตัวอยู่นะเดี๋ยวเราก็ หมุนกลับไปเหมือนเดิมได้นะฮะ แล้วก็เอาไอ้ลุงลิงมันออกมาด้วยนะลุงลิง เหมือนเดิมแล้วนะพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นบ่อที่เราตกแล้วครับผม
เหมืองนะครับ
เหมืองบ่อ เขวียงไปแล้วแล้วก็ติดที่เดิมพี่น้องเออ
ติดกาว นักอะไร
สงสัยตัวหนึ่งเราจะไม่ถึงนะครับครึ่งตัวก็น่าจะไม่ถึง
ที่ไม่
ติดแล้วพี่น้องเออ
อย่างไรมาตรงนี้
ชิบหายแล้วอ๋อมาแล้วครับผม
ทุกปัญหาต้องมี
ตรงแต่ที่นี้เราจะไม่ได้นะพี่น้อง
ถ้าไม่มีทางออกก็เดินกลับทางเข้าไปเลย
สงสัยเดี๋ยวเราจะไป เมืองต่อไป <laughs> เมืองนี้น่าจะไม่ผ่านแล้วน่าจะไปเมืองนู้นสามแยกตรงนู้นอ่ะ โอเคครับเราต้องใช้เวลาเดิน ไม่แน่ผมว่าเราน่าจะเป็นลมก่อนที่ได้ปลาสักตัวนะ <laughs> เรานี่แต่โอ่งแล้วนี่ โอ้ย
ไปไหม
โหมัง โอเคนะครับ ถึงจุดหมายต่อไปแล้วนะครับผม
หมายเด็ดของเราอยู่นี่เองนะครับ เราก็จะลงไปตกกันเลย
พี่น้อง คนตกปลา <laughs> เราหาเรื่อง ไปติดตรงนู้นได้แล้ว
ดูดิ ดูดิ
อ๋อ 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 เนี่ยครับพี่น้อง มันติด เนี่ยมันไม่งอเลย เดี๋ยว
เนี่ยไม่รู้ไปดิ
ฮะ ต้องตา
ไม่รู้ไป
ก็ตามเรือมันนะ จิบหายแล้วพี่น้องเออ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ทำบุญดีวะ
เดิน รับ อ่ะ ปัญหาใหญ่มาแล้วพี่น้อง ปัญหาใหญ่
เดี๋ยวทำไส้มันดีก่อน
ประเดี๋ยวเราก็น่าจะไปกินข้าวก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้อง
คลิปหลุดกันนะ คลิปหลุดกัน
มันเลยอ่ะ
ไอ้เนี่ย ตื้อไหนวะ ก่อน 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 ก่อน
จิบหายแล้วพี่น้องเออ โอเค